เป็นที่รู้กันดีนะคะว่าใน Android หกจุดศูนย์ Marshmallow นั้นจะมาพร้อมกับความสามารถในการย้ายแอปพลิเคชันไปลง microSD card ได้ ล่าสุดนะคะ Android One รุ่นแรกและก็รุ่นเดียวของประเทศไทยอย่าง i-mobile IQ II ก็เพิ่งได้อัปเดต Android หกจุดศูนย์ Marshmallow กันไปแมปๆหลังจากอัปเดตกันไปแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะมีวิธีมาฝากกันว่าจะทำยังไงให้เพิ่มเมมจาก สิบหก กิกะไบต์ของเดิมที่มีมากับตัวเครื่อง ให้กลายเป็น เจ็ดสิบ กิกะไบต์ในราคาไม่กี่ร้อยบาทค่ะ ส่วนวิธีการอัปเกรดหน่วยความจำภายในตัวเครื่องก็ง่ายมากค่ะ เพียงแค่ไปหาซื้อ microSD card ตามความจุที่ต้องการ แล้วก็ขอแนะนำให้ใช้เป็นคลาสสิบขึ้นไปเพื่อความรวดเร็วนะคะ หลังจากนั้นเอา เอส ดี card ใส่เข้าไปในหลังตัวเครื่อง เพียงเท่านี้มันก็จะเด้งขึ้นมาถามค่ะว่าคุณจะใช้ microSD card ตัวนี้เป็นแบบไหน ระหว่างเป็นแบบ portable หรือว่าเป็นแบบ internal storage ค่ะ ความแตกต่างคืออะไร ถ้าเป็น portable ก็คือมันจะมองเห็นเป็นคล้ายๆกับ microSD card ทั่วไปที่เราสามารถย้ายพวกไฟล์มีเดียรูปภาพเพลงต่างๆ ได้ แต่ไม่สามารถลงแอปพลิเคชันในการ์ดนี้ได้นะคะ ส่วนถ้าเลือกเป็นแบบ internal storage อันนี้เนี่ยก็จะกลายเป็นหน่วยความจำในตัวเครื่องเลยค่ะ สามารถเอาแอปพลิเคชันมาลงได้ติดตั้งได้ทุกอย่างเหมือนกับหน่วยความจำภายในที่มีมาให้กับตัวเครื่อง โดยถ้าเกิดว่าเราอยากจะเลือกเป็น internal storage นะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ต้องทำการ format card ก่อนค่ะ หลังจากนั้นมันก็จะโชว์ขึ้นมานะคะว่าให้เราย้ายไฟล์ย้ายแอปลงไปที่การ์ดเลยหรือเปล่า ถ้าสมมติว่าเราต้องการก็สามารถจัดการได้ทันที แต่ข้อเสียมีอยู่นิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเลือกการ์ดตัวนี้เป็น internal storage แล้ว เราจะไม่สามารถถอดการ์ดตัวนี้ไปเสียบกับอุปกรณ์อื่นใดได้อีก คือเหมือนเป็นหน่วยความจำเครื่องไปเลยนะคะ ไม่สามารถออกไปได้ ถ้าจะเอาออกไปใช้กับที่อื่นแล้วก็ต้องทำการ format การ์ดใหม่ก่อนนะคะ มีข้อเตือนอีกนิดนึงนะคะ การที่เรามาใช้หน่วยความจำที่เป็น เอส ดี card เนี่ย มันอาจจะทำให้การอ่านข้อมูลต่างๆ ช้าลงกว่าการใช้หน่วยความจำภายในตัวเครื่องที่มีมาแต่แรก เพราะฉะนั้นก็ให้ระวังข้อนี้เอาไว้นิดนึงค่ะ ซึ่งการเพิ่มเมมแบบนี้นะคะ สะดวกมากๆ แล้วก็มีค่าใช้จ่ายไม่แพง แถมยังทำได้หลากหลายรุ่นที่ใช้กับ Android Marshmallow หกจุดศูนย์ ด้วย แต่ก่อนที่จะซื้อเนี่ย รบกวนตรวจสอบก่อนนะคะว่ารุ่นที่คุณจะใช้สามารถรองรับฟีเจอร์นี้ได้หรือเปล่า ถ้าเกิดว่าได้แล้วก็เป็น Android หกจุดศูนย์ รับรองว่าฟินค่ะ